Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna
ครับสวัสดีเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวรองเท้าที่กำลังมาแรงขณะนี้ เพิ่งวางขายไปเมื่อวันที่หนึ่งมีนานี้เองนะครับ รองเท้าคู่นั้นก็คือ แต่เดี๋ยวก่อนครับทุกคนรองเท้าคู่นี้ ได้รับการสนับสนุนจาก นี่ครับผม REVRUNNER ขอบคุณทางร้าน REVRUNNER ด้วยนะฮะทางร้าน REVRUNNER นะครับมีกิจกรรมนะครับลดราคารองเท้ารุ่น เก่านะครับ รุ่นเดิมๆนะครับลดราคาสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีหลายรุ่นมากๆนะฮะเพื่อนๆลองไปดูกันได้นะครับ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นหนึ่งนะครับ งานมีวันนี้ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ รีบๆกันหน่อยนะครับ ไซส์อาจจะเหลือน้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นก่อนหน้านี้ คือลดหลายรุ่นมากๆ หลายแบรนด์ด้วยลองไปดูแล้วกันนะครับ Saucony หรือ Saucony เราอ่านกัน Saucony นะ endorphin elite สอง นะครับ เดี๋ยวนี้มาแกะกล่องรีวิวกันนะครับ เพื่อนๆหลายท่านก็แกะกล่องรีวิวไปแล้ว แต่ กูก็จะรีวิวอีกครับ เพราะกูชอบรุ่นนี้นะ ก็ไปดูกันเลยนะฮะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งสีเป็นยังไงอะไรยังไง สเปคคร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวตอนท้ายจะลองสวมใส่และย่ำๆให้ดูนะครับ ว่ามันจะนุ่ม fluffy เหมือนในคลิปก่อนๆหน้านี้ที่มีมาไหม เอาล่ะเพื่อนๆเปิดดูกันเลยนะครับนี่นะฮะ โอ้โห เป็นไงครับ แม่ งานพรีเมียมมากๆครับเดี๋ยวขยับกล่องมาก่อนแล้วกัน นี่นะครับ พรีเมียมมากๆ ว้าวไหม สวยมากนะฮะสวยงามมาก โอ้โหนี่ ลุ่มดึง นุ่มๆจังเลยอ่ะ นุ่มมากเพื่อน สัมผัสแรกนี่แบบ มันนุ่มเนี่ยมันนุ่มเหมือนอะไรมันนุ่มไม่เหมือนอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ดูจาก ตัว upper ก่อนนะครับนี่ upper เขา เป็น แบบนี้นะครับเป็นแบบผ้าถัก ขึ้นรูปมา เดี๋ยวเอากระดาษออกก่อนนะฮะ อันนี้ไม่ได้ยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ ตรงนี้ยืดหยุ่นตรงลิ้นนะครับแต่ว่ามันไม่มีลิ้นนะมันเป็นทรงซอกอะไรนะครับ มีความยืดหยุ่นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าโป่ง โป่งมากเห็นไหม เจาะรูแบบทีๆเป็นตารางแบบ ละเอียดมาก น่าจะระบายอากาศได้ดีครับ upper นี่เป็น Lightweight ที พี อี หยาดนะครับ นี่นะครับ ตัวเชือกนี่ แบบนี้นะครับ เชือกแบบ ธรรมดานะฮะ ก็ประมาณนี้ให้มายาวระดับหนึ่งนะครับ ทรงรองเท้านี่เป็นแบบ Sock Light นะครับเพื่อนๆ ลิ้นมาแบบนี้แบบพับได้ด้วยอันนี้อ่ะเท่ไหมแต่จริงมันไม่มีลิ้นนะ มันเป็นแค่ปีกตัวนี้ขึ้นมาเฉยๆนะครับ ใส่โชว์อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ หรือจะพับก็ได้นะครับ สวมใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นถุงเท้าเลยอ่ะ ผมได้ลองสวมมาแล้วนะครับ ค่อนข้างสบายมากเลยนะครับ ส้น heel counter heel collar นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้เป็นนิ่มๆนะครับ แบบพับได้เลยเนี่ย ไม่มีโครงนะครับ มันมีแค่ตัวแบบ ขีดๆตรงนี้นะครับ ประคองไว้เฉยๆนะเพื่อนๆ แล้วก็น่าจะไม่บาดเท้าระคายเคืองครับ เพราะนุ่มมาก มีบุฟองน้ำให้ตรงนี้นิดนึงนะครับ จากที่ผมลองสวมใส่แล้ว สบายกระชับนะครับ ทรงซอกอะไรนะครับ มีรูตรงนี้ให้รอยเชือกด้วย insole ด้านใน แกะไม่ได้นะครับ ติดกาว มี ความหนาอยู่เล็กน้อยนะฮะ มาดูส่วนของ midsole กันบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็ตัวนี้เปลี่ยนเป็นโฟมใหม่นี้นะครับ เป็น Incredi Run นะครับ มีสแกน ไม่ใช่สแกน <laughs> มีสกรีนไว้ด้านหลังนี่นะครับ ที่ชั้นนี้นะครับ โฟมตัวนี้มันจะแบบเนี่ยนุ่มมาก กดไปที่แบบนุ่มมากเลยเพื่อนๆ เหมือนมัชเมโล่เลยนะ นุ่มดุบดุบ ละมุนมากเลยอะ นุ่มจุ๊บจุ๊บเลยอะโอ้ย มันนุ่มแท้วะนี่วะ โอ้ย นุ่มแท้ว่ะ เดี๋ยวจะลองสวมให้ดูนะครับเพื่อนๆ แม่นุ่มจริงๆเว้ยเฮ้ย มาดูส่วนของเอาโซบ้างนะครับ พื้นยางนี่ มาในแบบนี้นะครับ รุ่นเก่าเนี่ยยางตรงนี้จะมีนะครับ แล้วก็เจาะ เป็นรูกลมๆนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะไม่มีนะครับ รุ่นรุ่นแรกเนาะจะไม่มีอะไรที่เขาให้มาแล้ว เต็มเปี่ยม หลายๆท่านรีวิวไปแล้วนะครับ ว่ายึดเกาะดีนะครับ พื้นเปียกพื้นอะไรนี่ไม่มีลื่นไม่มีฉลับแล้วนะฮะ แจ่มเลยครับ ในรุ่นแรกเนี่ยมันมีการลื่นการฉลับนะครับ แล้วก็มันให้มันน้อยนะครับ ตรงนี้มันสึกไปไวมากนะครับ อันนี้ให้มา เต็มเลยนะครับ แล้วก็ไม่ลื่นด้วย ค่อนข้างจะทน มีการบากตรงนี้นะครับ เพื่อลดน้ำหนัก แล้วก็ ตัวนี้บากตรงนี้นะครับ บากด้านนอกนะครับ เข้ามาลึกถึงข้างในนี่เลยนะครับ แผ่นคาร์บอน เต็มแผ่นนะครับ เพิ่มความแรงความเร็วของเรา ในรุ่นนี้ให้มาเต็มแผ่นนะฮะ รุ่นแรกมันจะเป็นเหมือนซ่อมเสียบไปเป็นซี่ๆตรงนี้นะครับ อันนี้น่าให้มาเต็มแผ่นแล้ว อืม โคตรเจ๋งเลยครับ ดูสิครับ และที่ขาดไม่ได้เทคโนโลยี Speed Roll ครับของ Saucony ครับ ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ให้เราวิ่งกลิ้งเท้าได้ ลื่นไหลนะครับ ส่วนรองเท้าจะเป็นแบบนี้นะครับ มี rocker shape แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะเพื่อนๆจะเป็นแบบโค้งๆกลิ้งๆแบบนี้นะครับ ผมลองสวมใส่ที่ร้านแล้วนะครับ มีความมั่นคงสูงมากนะครับ รุ่นแรกก็มีความมั่นคง รุ่นนี้ก็มีความมั่นคงสูงมาก ถึงโฟมจะแบบดูนุ่ม ดุบๆขนาดนี้นะครับ ดูเหมือนจะปลิ้นจะปลิ้นแต่มันไม่ปลิ้นเลยนะครับ เวลาเราใส่ปุ๊บสวมไปน้ำหนักเรากดลงไปโฟมมันแบบ นิ่มนุ่มปุ๊บมัน มันเหมือนมันคืนตัวมันส่งแรงรับ น้ำหนักตัวเราขึ้นมาเลยครับ มันเป็นเป็นแบบ นุ่ม นุ่มละมุนละมุนเลยนะฮะ ดึงดึงอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องไปลองวิ่งดูก่อนเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองวิ่งนะฮะ ครับ เมื่อกี้ลองแล้วเป็นไงเพื่อน ดูนุ่มๆดุบๆสบายละมุนเท้ามากเลยนะฮะ ก็เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับสำหรับเจ้าอ่าสเปคส่วนสูงนะครับ เจ้า Saucony endorphin elite สอง คู่นี้นะครับ ดับ แปดมิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้าสูง สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบเก้า จุดห้า ใส่แข่งได้เลยนะครับ ผ่านกฎ World Athletics แน่นอน น้ำหนักตัว ของน้อง Saucony endorphin elite สอง นะครับ ไซส์มาตรฐานไซส์ เก้า ยู เอส ผู้ชายนะครับ หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวผมนะครับใส่ไซส์ สิบจุดห้า ยู เอส นะครับ ยี่สิบแปดจุดห้า ซี เอ็ม นะครับ ก็คือรุ่นนี้ หน้ามันสั้น ให้เผื่อ ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมเผื่อ ศูนย์จุดห้า พอดี พอดีลองไซส์ สิบ ยู เอส แล้วมัน มันพอดีมันชนไปมันเหลือแค่นิดเองนิดนิดนึงแค่เหลือมันนิดก้อยนิดนึงนะครับ พอเพิ่ม ศูนย์จุดห้า ก็ เนี่ยเหลือประมาณนี้ ขยับหน้าเท้าได้สบายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ มีหน้าเท้ากว้างนะครับ เท้าแบนเท้าล้มนะครับ ก็เผื่อ ศูนย์จุดห้า คนที่หน้าเท้าเรียวรีปกติใส่ตรงไซส์ได้นะครับ น่าจะพอดีนะฮะ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Saucony endorphin elite สอง สวยเนอะ แม่หยาดเยิ้มจริงๆ จากที่ลองใส่เดินย่ำๆเมื่อกี้ ความมั่นคงค่อนข้างสูงนะครับ ผิดกับตัวโฟมที่ดูแล้วแบบนิ่มดุบๆขนาดนี้นะครับ ใส่ลงไปปุ๊บเหยียบเนี่ยมัน เหมือนโฟมมันแบบ ฟูขึ้นมารับน้ำหนักตัวผมเลยอะ ยังไงเดี๋ยวไปลองวิ่งให้เพื่อนๆรับชมทีละกันนะฮะยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบถูกใจคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง DukDuiSKATER ด้วยนะครับ ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็ขอบคุณทางร้าน REVRUNNER ด้วยนะครับสำหรับเจ้ารองเท้า Saucony endorphin elite สอง คู่นี้นะครับ เพื่อนๆไปหาตามกันได้นะครับที่ร้าน REVRUNNER นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปนะครับงาน ลดราคาร้าน REVRUNNER นะครับ วันนี้ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมเท่านั้นนะครับ รีบๆนะครับ เดี๋ยวของหมดนะฮะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนเดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?